เป็นไงบ้างครับลูก
ไม่มีของจะมาโชว์ครับพ่อ
อ้าว ไหนไหนอะไร
อะไร
นี่คือเกรดของน้องไม้เอาผิดด้านครับ
มาเนี่ย ไหนเนี่ยเหรอ
เออเกรดของน้องนะ
โอ้โหนี่
แทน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 แท
เดี๋ยวดูสิ
น แทน
เกือบได้แล้วเกือบตกเนี่ย
โอ้โห ได้วิชาอะไรบ้าง
ไหน เด็กชายเด็กชายนิรมิตสุญญคณิต
เด็กชายนิรมิต
อยากคะเนตนะคะ
นะครับชั้นป .1 นะเทอมที่
มาหนึ่ง
อ้าว
1ใช่ไหม
นะคะ ไปเรียนพิเศษนะคะ
ภาษาไทย
ไม่เคยเรียนพิเศษเลย
ภาษาไทยได้4
เอาสี่เหรอ
เกรดเฉลี่ย4คณิตศาสตร์ได้ 4 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้4 สังคมศึกษาได้4ประวัติศาสตร์ได้4สุขศึกษาพละศึกษาได้4ศิลปะได้
อ๋อ อืม โอ้โห
4การงานอาชีพได้
นี่เขาแจกป่ะเนี่ยฮะ
4 ภาษาต่างประเทศได้
โอ้โห
4ต่อไปเมื่อกี้เป็นรายวิชาพื้นฐานต่อไปเป็นรายวิชาเพิ่มเติม
อ๋อ
ภาษาไทยเสริมสมรรถนะได้ 3.5
โอ้โหอ่านหนังสือไม่ออกไงเพราะว่าฮะ
ภาษาต่างประเทศภาษาจีนได้4ภาษาอังกฤษได้4ผลการเรียนสรุปผลการเรียนทั้งหมด
สรุปเท่าไหร่เนี่ย
3.98 เต็ม 4ครับผม
โอ้โห เต็ม10เหรอเต็ม10
เก่งมาก3
อ๋อเต็ม 4
ไม่เต็ม20เต็ม 20เต็ม 4
โอเค เก่งมากเก่งมากครับ
98 เต็ม4
เอ้
กิจกรรมต่างๆก็ผ่านหมด
ไม่เคยเรียนพิเศษเลย
ใช่แล้ว
สรุปประเมิน
ไม่มีเวลาเรียนไม่เคยเรียนหนังสือตั้งแต่เรียนเลยเหรอ
คุณภาพนักเรียนผลการประเมินอ่านวิเคราะห์และเขียนสื่อความดีเยี่ยม
เป็นไงบ้างลูก ไหนดูดิจริงป่ะเนี่ย
ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสถานศึกษาดีเยี่ยม
ไหน อ๋อโอเคเลย
ผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนดีเยี่ยม
เอาวะลูก ยินดีด้วยครับ congratulations ครับโอ
โอเค
มีอีกไหมครับ
้เย่
หมดแล้วครับดีหมดลูก
เย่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 
เอา
ดีหมดดีหมดลูก
นึกว่าจะมีคำชม
โอเคเก่งมากลูกเก่งมากครับ
พ่อครับอันนี้คืออะไรมีอีกอันนึงครับนี่
อะไรกันลูกพ่อ
อันนี้ไม่มีอะไรลูก
บันทึก
สถิติมา
มาสายเสมอ
โรงเรียน
ว่าสายไหนเขาดูหน่อยสถิติอะไรเหรอ
สถิติมาโรงเรียนลูก
โอเคยินดีด้วยลูกยินดีด้วยครับ
ไม่มีอะไร
ขอดูหน่อยสถิติมาเราเรียนกี่วันอ่ะ
ยินดีด้วยครับ นี่ขนาดไม่มีเวลาเต็มที่เลยลูกนะ
ส่วนสูง 126 แล้วลูก30
126แล้วไงต่อครับ
โอเคโอเคครับโอเคเก่งมากเก่งมากครับ
แค่นั้นนะลูกไม่มีอะไรแล้วลูก ผลการเรียนเฉยๆ
บ๊ายบายค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย